สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ทางอีกด้านวิหกเพลิงก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมา การต่อสู้ก็ยังไม่เริ่ม แต่ณพื้นผิวดินตรงที่รถม้าทั้งสามคันที่ขนสมบัติมากมายนับไม่ถ้วนได้พลันปะทุขึ้นมาในขณะที่ชายสวมเกราะดำและหน้ากากปีศาจโผล่ออกมา ทันทีที่เจียงอี้ปรากฏตัวมีแสงสีแดงส่องประกายราวกับเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวหลั่งไหลออกมาจากร่างของเขาอย่างต่อเนื่องทำให้ทหารหลายสิบคนกลายเป็นเถ้าถ่านทันที ข้า เจียงอี้กวาดตามองรถม้าทั้งสามคันที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ร้อยเมตร ดวงตาของเขาแผ่จิตสังหารออกมาและเท้าของเขาจมลงไปที่พื้นเล็กน้อย ก่อนที่ดาบเกล็ดทมิฬของเขาจะกลายเป็นเงาดาบพันเล่มที่ปกคลุมทหารจำนวนมากข้างหน้า สามหาวฆ่ามัน ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโยวสามคนในบริเวณใกล้ๆแผดเสียงคำรามออกมา ขณะที่พวกเขาบินเหินออกมาจากหมู่ทหารและพุ่งไปทางเจียงอี้ ส่วนทหารที่เหลือก็มีความเกรี้ยวกราดและแห่กรูกันไปทางเจียงอี้เพื่อล้อมรอบและฆ่าเจียงอี้ เหอะ เจตจำนงสังหาร เจียงอี้ส่งเสียงไม่พอใจและมีแสงสีแดงส่องประกายแวววับในดวงตาของเขาขณะที่จิตสังหารทะลักออกมาจากร่าง ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวทั้งสามคนซึ่งกำลังเหาะเหินตรงไปที่เจียงอี้ก็ลดความเร็วลง จากนั้นสีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไป หนึ่งในนั้นดูเหมือนจะรับรู้ถึงแรงกดดันเช่นนี้ได้และตะโกนออกมาว่า เจตจำนงสังหาร เจียงอี้ เจ้าบ้าไปแล้วหรือที่คิดจะขัดขวางและสังหารค่ายเสินหวู่ เจียงอี้เจ้ากำลังตั้งตนเป็นกบฏหรือ เจียงอี้ ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวอีกสองคนและทหารอีกนับไม่ถ้วนก็รู้ทันทีว่ามีเพียงคนเดียวในโลกนี้ที่มีเจตจำนงสังหาร ยิ่งไปกว่านั้นข่าวลือของเจียงอี้ที่เขาสามารถปลดปล่อยเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวในช่วงสงครามราชอาณาจักรเพื่อเผาผู้คนจำนวนมากได้มาถึงหูอาณาจักรแล้วและคนผู้นี้ก็คือเจียงอี้อย่างแน่นอน เจียงอี้เพิ่งจะได้รับตำแหน่งแม่ทัพเขี้ยวมังกรไม่ใช่หรือ นี่คือสิ่งที่ถูกประกาศไปทั่วราชอาณาจักรแม่ทัพแห่งอาณาจักรเสินหูกำลังขัดขวางกองทัพคุ้มกันเจ้าสาวจากอาณาจักรที่มีองค์รัชทายาทร่วมขบวน ทุกคนมีความตกใจและสับสนโดยคิดว่าบุคคลนี้ไม่ใช่เจียงอี้หรือนั่นก็หมายความว่าเจียงอี้คลุ้มคลั่งไปแล้วตายเจียงอี้ไม่มีเวลาในการไตร่ตรองใดๆดาบเกล็ดทมิฬหายไปและถูกแทนที่ด้วยดาบสีแดงยาวสองเมตร ในขณะที่เขาเทแก่นแท้พลังสีดำลงไปในดาบเขาฟาดดาบลงมาทำให้มังกรเพลิงสองตัวพุ่งออกมาพร้อมกับกลิ่นอายที่รู้สึกเหมือนมันสามารถทำลายชั้นฟ้าและผืนดินได้เลยเหตุใดพลังของดาบมังกรเพลิงจึงเพิ่มขึ้นอีกแล้ว ทันทีที่มังกรเพลิงปรากฏขึ้นเจียงอี้ก็รู้สึกถึงความแตกต่างและรัศมีของแรงกดดันที่ออกมาจากมันก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน เมื่อความยาวของมังกรเพลิงเพิ่มขึ้นมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดว่าพลังที่ถูกปล่อยออกมานี้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยสองส่วนแก่นแท้พลังสีดำ เจียงอี้คิดอย่างรวดเร็วและเข้าใจว่าเป็นเพราะเขากำลังเทแก่นแท้พลังสีดำเข้าไปเมื่อคราวก่อนที่เขาเทแก่นแท้พลังสีดำเข้าสู่สิ่งประดิษฐ์ระดับวิญญาณของซูหรัวเสวีย ความแข็งแกร่งของสิ่งประดิษฐ์ก็ขึ้นเป็นระดับสวรรค์ดังนั้นเหตุผลที่ความรุนแรงของดาบมังกรเพลิงเพิ่มขึ้นสองส่วนก็เนื่องมาจากแก่นแท้พลังสีดำสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ดาบมังกรเพลิง ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโยทั้งสามคนต่างตื่นตระหนกเพราะพวกเขามั่นใจว่าบุคคลนี้คือเจียงอี้ส่วนทหารที่เหลือเริ่มตระหนักถึงมันได้ทีละคนแต่เมื่อพวกเขาคิดจะถอย พวกเขาสังเกตเห็นว่าร่างกายของพวกเขาอ่อนปวกเปียกและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโยทั้งสามคนก็เคลื่อนไหวช้าลงเล็กน้อยด้วยความกดดันจากทั้งดาบมังกรเพลิงและเจตจำนงสังหาร แค่พวกเขาสามารถเดินได้มันก็ดีมากพอแล้วลงมือ ประกายที่เกิดขึ้นในแววตาของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโยทั้งสามคนนั้นตระหนักได้แล้วว่าพวกเขาไม่สามารถหลบหนีได้อย่างแน่นอนและไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเสี่ยงลงมือ ทั้งสามคนปล่อยแก่นแท้พลังออกมาพร้อมกันเพื่อปะทะกับมังกรเพลิงมีทหารอยู่ในละแวกใกล้เคียงและเมื่อพลังทั้งสามสายและมังกรไฟปะทะกันคนเหล่านี้จะถูกกำจัดอย่างแน่นอนพวกเขามีทางเลือกอะไรอีกบ้างตอนนี้ หากพวกเขาไม่ปล่อยแก่นแท้พลังออกมาโจมตีคนเหล่านี้ก็จะยังคงต้องตายภายใต้พลังโจมตีและความดุร้ายของดาบมังกรเพลิง มังกรเพลิงสองตัวและพลังโจมตีทั้งสามสายกำลังจะปะทะกันอย่างรวดเร็วขณะที่ทหารใกล้ๆหลับตาลงอย่างสิ้นหวังเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วพวกเขาทั้งหมดถูกแสงสีขาวสาดทอไปทั่วฟ้าจนมองไม่เห็น การระเบิดที่น่ากลัวทำให้พื้นที่ทั้งหมดบิดเบือนไปเล็กน้อยทำให้ทหารหลายร้อยคนกลายเป็นเนื้อสับคลื่นพลังที่ระเบิดนั้นส่งผลให้ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวทั้งสามคนถูกพัดออกไป เสื้อเกราะและเสื้อผ้าภายในขาดวิ่นเหลือเพียงกองเลือดที่ดูน่าหวาดกลัวมองดูแล้วก็ไม่ทราบว่าพวกเขาตายไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ ทหารจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ด้านหลังก็ถูกส่งปลิวออกไปด้วยคลื่นพลังในขณะที่รถม้าทั้งสามคันนั้นพังทลายไปซึ่งทำให้กล่องโลหะสีดำทั้งหมดที่บรรจุของขวัญปลิวกระจัดกระจายไปและเกิดการทำลายล้างไปทั่วทั้งพื้นที่นัด วนไหมปีศาจนภาในขณะที่กำลังจะเกิดการระเบิดเจียงอี้ก็เรียกไหมปีศาจนภาออกมาทันทีและห่อร่างของเขาไว้คลื่นพลังที่กระแทกเข้ามานั้นพัดพาทุกอย่างปลิวไปและส่งร่างของเขาปลิวออกไปเช่นกัน ทหารหลายสิบคนที่อยู่ด้านหลังเจียงอี้ต่างก็กระจัดกระจายด้วยเช่นกันในขณะที่ทหารทั้งกลุ่มที่อยู่ห่างออกไปต่างก็กระแทกทับกันเองจนเป็นก้อน ขณะที่เขากำลังจะเข้าใกล้กล่องสมบัติมันก็ปลิวกระจายไปหลายร้อยเมตรซึ่งทำให้เจียงอี้โกรธแค้นอย่างถึงที่สุดเขาไม่ได้ซ่อนเร้นความแข็งแกร่งของเขาอีกต่อไป ขณะที่ไหมปีศาจนภาหายไปเพลิงโลกาก็หลั่งไหลออกมาจากไข่มุกวิญญาณเพลิงและเผาทหารนับร้อยรอบตัวเขาให้กลายเป็นเถ้าถ่านเขาใช้ฝ่ามือระเบิดแก่นแท้เพื่อบังคับให้เพลิงโลกาผลักตัวเขาไปด้านหลัง เขาไม่กล้าที่จะอยู่ในจุดเดิมจุดเดียวในขณะที่เขาปล่อยเพลิงโลกาและวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเพื่อตามไล่ล่ากล่องสมบัติโลหะสีดำกว่า ยี่สิบ กล่อง มันไม่จำเป็นต้องบอกว่าของทุกอย่างภายในกล่องโลหะสีดำเป็นสมบัติที่จะถูกนำไปเป็นของขวัญมั่นของสุรัวเสวียและมีความเป็นไปได้ที่สมุนไพรสยบวิญญาณจะถูกบรรจุไว้ในนั้น เจียงอี้ไม่ทราบสถานการณ์ฝั่งของวิหกเพลิงเลยแต่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากวิหกเพลิงก็ไม่สามารถต้านทานได้นานนัก ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวขั้นสูงสุดที่ขนาบข้างองค์รัชทายาทจะรีบมาที่นี่ในไม่ช้าและถ้าเขาไม่ได้สมุนไพรสยบวิญญาณในเวลาใกล้ๆนี้เขาอาจจะไม่สามารถหนีไปไหนได้อีกด้วยฝ่ามือระเบิดแก่นแท้ เจียงอี้ปล่อยเพลิงโลกาก้อนใหญ่ซึ่งเปลวไฟได้กระจัดกระจายออกไปในทุกทิศทางนำมาซึ่งความเสียหายร้ายแรงแก่ค่ายเสินหวู่ค่ายเสินหวู่เป็นกองทัพชั้นยอดที่สุดในอาณาจักรเสินหวู่ คนที่อ่อนที่สุดในพวกเขานั้นอยู่ที่จุดสูงสุดของขอบเขตชูติ่งในขณะที่หัวหน้าหน่วยทั้งหมดอยู่ขั้นสูงสุดของขอบเขตจือฝู่แล้วถึงพวกเขาอยู่ขั้นจุดสูงสุดของขอบเขตจือฝู่พวกเขาจะสามารถทนเพลิงโลกาได้หรือ นอกจากนี้นี่คือหุบเขาทลายวิญญาณซึ่งมีภูมิประเทศที่ค่อนข้างแคบและมีผู้คนทุกที่ที่ต้องเผชิญกับสายฝนเพลิงโลกาหากเพลิงโลกาหลอมพวกเขาทั้งหมดอาจเป็นสิ่งที่ดีกว่าเพราะพวกเขาจะตายทันที เมื่อเพลิงโลกาแตกออกเป็นสะเก็ดไฟขนาดเล็กที่ร่อนลงบนร่างของพวกเขา มันทรมานเสียยิ่งกว่าความตายในขณะที่บางคนอาจตายทันทีเมื่อถูกสะเก็ดเพลิงโลกาเจาะศีรษะ ผู้ที่ถูกเพลิงโลกาที่แขนจะต้องมองแขนที่กลายเป็นฝุ่นอย่างไร้ประโยชน์ บางคนถูกยิงที่ส่วนล่างของร่างกาย เผาไหม้จนกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ตรงจุดซ่อนเร้นของพวกเขา เสียงตกใจที่ถูกสาดกระเซ็นไปด้วยเลือด เสียงที่ร้องโหยหวนและเสียงที่ตกกระทบลงไปกับพื้น เมื่อเสียงทั้งหมดเหล่านี้ประสานกัน ทำให้หุบเขาทลายวิญญาณถูกแต่งแต้มจนกลายเป็นเหมือนดั่งขุมนรก เหตุการณ์นี้ไม่สามารถทนมองได้ไหวและได้กลายเป็นภาพที่น่าสยดสยอง ผู้ใดที่ขวางทางข้าผู้นั้นมันต้องตาย ร่างกายทั้งหมดของเจียงอี้ถูกปกคลุมไปด้วยเพลิงโลกาและอย่างน้อยก็แผ่รัศมีออกไปหกเมตรทำให้เขาดูเหมือนเทพอัคคีก่อนจะถูกเพลิงโลกาที่น่าสยดสยองมันทำให้ผู้คนรู้สึกสิ้นหวัง เขาถูกคลุมด้วยเปลวเพลิงอันน่าสะพรึงกลัวก้อนนี้ขณะที่เขาพุ่งตรงไปที่กล่องสมบัติเขาคำรามออกมาด้วยดวงตาที่เปื้อนเลือดและเปล่งเสียงคำรามที่เยือกเย็นราวกับธารน้ำแข็งหมื่นปีสะท้อนไปทั่วทั้งหุบเขา ผู้ใดที่ขวางทางข้าผู้นั้นมันต้องตาย ความโอลหม่านที่เกิดขึ้นที่นี่ดังไปถึงซี่อู่หุยและคนของเขา ขณะนี้พวกเขากำลังยืนอยู่เหนือหุบเขาหลายร้อยเมตรและแม้ว่าระยะทางจะห่างไกลออกไป การระเบิดที่น่ากลัวยังคงดังก้องอยู่ในหูของพวกเขา พวกเขาสามารถมองเห็นร่างที่ไม่ชัดเจนของเจียงอี้ลางๆเป็นเหมือนมนุษย์เพลิงยักษ์เมื่อเจียงอี้เพิ่งปรากฏตัว ทุกคนรู้สึกตึงเครียดในใจเพราะคิดว่าจะมีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่จะทำร้ายพวกเขาและสังหารซี่อู่หุยหลังจากวิหกเพลิงถูกสังหารโดยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยว พวกเขาสังเกตเห็นว่าไม่มีสัตว์อสูรหรือจอมยุทธในบริเวณใกล้เคียงอีกต่อไปและรู้สึกผ่อนคลายร่างกายที่เกร็งไปบ้างเสียงที่ดังเป็นจังหวะดังก้องกังวาน ทำให้การแสดงออกของผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสุดของขอบเขตเสินโหยวข้างๆซี่อู่หุยเปลี่ยนไปเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะรายงานอย่างตรงไปตรงมาองค์ชายจากข้อมูลด้านนั้นระบุว่ามีคนขัดขวางกองทัพ เขาควงดาบมังกรเพลิงและเป็นผู้ครอบครองเพลิงโลกาที่น่ากลัวและยังมีเจตจำนงสังหารพวกเขาสงสัยว่าบุคคลนั้นจะเป็นแม่ทัพเขี้ยวมังกรเจียงอี้ เจียงอี้ เซี่ยอู่หุยตกตะลึงและกลิ่นอายแห่งความสยดสยองได้แผ่ออกมาจากร่างของเขาอย่างไร้ขอบเขตทันที เขาคำรามออกมา แม่ทัพไท่สื่อนำผู้เชี่ยวชาญ ยี่สิบ คนในขั้นที่ห้าของขอบเขตเสินโหยวไปที่นั่น เจ้าต้องกำจัดกบฏผู้นี้ให้ข้า
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ